นั่นให้นางจ้อยกับแม่ บ่ได้ถือกันจังได มันก็ฮู้ได้คนสกปรก เออ แม่ลูกเขาน่ะสกปรกมันก็เลยสั่งบ่ซั่นซะ มันจะ คนที่ด้อยกวนกลัวแม่มอนเนี่ยก็มีเยอะแยะ แต่เขาก็บ่ไป ดูหมิ่นเขา บ่ไปเว้าเหยียบย่ำเขาบ่รังเกียจเขาเนาะ เห็นคนขอทานจับโอขอทานอยู่ในตลาดเขาก็ให้ ทานสำเฮาทาน เออมันก็เข้ามาแล้วแล้วเนี่ยมันซาแล้วแน่อย่ามาซ้อมกินนำคนสกปรกเพิ่นสิให้มานั่งห่วมเนาะ
ไผนะ
อีจ้อย
โอ้ยเอาให้มันเถาะได้ตนมัน
อืม บ่ข่อยบ่ให้มันเป็นห่วงข่อยขี้เดียจข่อยเหม็น อืมไอ้ตู้เข้ามาแล้วแม่นเพิ่นเลยได้ยำสับกินข้าวยำสับแล้ว
ยายแอกับนางจ๋อยเนี่ยบ้ามากเลยเลย
สกปรก
อืม
มันก็ฮู้ว่าคนสกปรก มันก็ มันก็ฮู้คนสกปรกคนเหม็นมันก็สั่ง สั่งผู้อื่นก็ สกปรกอยู่ค่ะคือสิบ่ซ้ำแย่กับอีจ้อยนะ
อืม ผมมาสัญชาต
อย่าไปสั่งเลยอย่าไปรังเกียจคนจน อย่าไปรังเกียจคนที่ด้อยกว่าเฮา ถ้าเจ้ารังเกียจเขาอนาคตเจ้าซองบ่เห็นเลยมีมือหนึ่ง เกิดขึ้นกับเจ้าเลยมันสิเป็นได้ได เห็นบ่ล่ะ คนเฮาอนาคตเฮาซองบ่เห็นมื้อนี้เฮาส่ำนี้มื้อหน้าเฮาแบบใดมื้อฮื้อปีหน้าปีฮื้อมันสิเป็นแบบใด คนเฮามันมีขึ้นมีลงอืม เออมันก็เข้ามาแล้วแล้วเนี่ยมันซาแล้วแน่อย่ามาซ้อมกินนำคนสกปรกเพิ่นสิให้มานั่งห่วมเนาะ
ไผนะ
อีจ้อย
โอ้ยเอาให้มันเถาะได้ตนมัน
อืม บ่ข่อยบ่ให้มันเป็นห่วงข่อยขี้เดียจข่อยเหม็น อืม คนเฮาถ้าเว้าสิ่งดีๆมันก็ดี แล้วเว้าสิ่งที่บ่ดีสิเว้าสิ่งที่บ่ดีใส่คนอื่นน่ะมันจะเข้าตัวเองเนาะอืม มันจะเข้าครอบครัวตัวเองเข้าตัวเองหมดว่าซั่นซะ มา อีสานมา มา อีสานมา สมองหมาเขาว่า เฮ้ยสมองหมาเขาว่า เม่นมาในนี่ โอ้ยเนาะ โอมคุยบักกะหน้าเด้อ อืม มึงย่องบักกะหน้านะ
ก็มีย่องมีหยังไง
อืม เม่นมา แม่หมอนอย่ารังเกียจนางจ้อยเด้อท่าน แม่หมอนไม่รังเกียจนางจ้อยดอก เดี๋ยวนี้กินกระหายอยู่หลังไม่แต่ว่าบ่ให้มานั่งกินน้ำ เพราะว่าเรา คือเห็นหั่นแหละเห็นบ่แม่หมอนทายให้เบิ่งนะ
เคยหาเคยทางนั้น
อืม
ละเอียด
อืม
เคยหาอยู่แล้ว
แบบสิเอิ้นเพิ่นมานั่งกินน้ำมันก็บ่ได้เนาะ คือสุมเจ้าเห็นมากระต้นกระโตเล่าแบบใดว่าซั่นซะแต่ว่าให้รังเกียจไว้รังเกียจดอก แค่บ่ให้กินข้าวห่วมซื่อๆ ได้ได้กินได้อยากกะให้เรามากินอยู่ ว่าซั่นซะ
ก็ซัก
มันบ่อยากให้กินดอกพี่น้องคนบ่ฮู้จักความ อืม
เมื่อเอาไปเคาะขึ้นกับเหตุผล
ป้าเฮาสิดังไผให้เจ้าเด้ออืม จะสิเฮ็ดหยัง
กันพอกิน
เออดังอยู่แล้วของคันสิดังก็ดัง
เออ ไร
คันฮู้เฮ็ดเวียกเขาสิที
มันยาวไปโทษระบบคลิปมา
มัน มันขี้คร้าน
ตั้งไปเรื่องข้าวเลยอีก
ยาวเลยไหน ยาวเลยไหน
ตาย
เดี๋ยวเราก็กินล้างกล่องล้างไม้แล้วถ้าเขากินยาแล้วเขากินที่เหลือกินในตู้แล้วยังแล้วก็ มียังกินป้า นี่ยังมึงอยากกินก็หาเอาในตู้นั่นมันมีก็กินก็บอกแบบนั้นเนาะ ไม่รังเกียจเขาเด้อ เออมันก็เข้ามาแล้วแล้วเนี่ยมันซาแล้วแน่อย่ามาซ้อมกินน้ำคนสกปรกเพื่อจะให้มานั่งห่วมเนาะ
ไอ้นะ
อีจ้อย
โอ้ยเอาให้มันถอดได้ตนมัน
อืม บ่เขาบอกให้มันเป็นห่วงความขี้เดียจเขาเหม็น คิดเมาะๆแม่ๆไปนี่คือคิดแม่มอนเนี่ยจะเฮ็ดคิดเมาะๆแม่ๆ กินกับลูกกับเต้าบ่ได้ด่าไผมอนหายคนบ่เป็นดอก สมองหมาเขาว่า โอ้ยสมองหมาเขาว่า เม่นมาในนี่ โอ้ยเนาะ โอมคุยบักกะหน้าเด้อ อืม มึงย่องบักกะหน้านะ
ก็มีย่องมีหยังไง
อืม มา อีสานมา มา อีสานมา หมอนหายคนบ่เป็นดอก หมอนหายคนบ่เป็นดอก เขาว่าปากหมาอยู่ซื้อเขาออกมาด่า อืมอันนี้แหละที่ซื้อให้เขาออกมาด่าให้ยายม้อยมาด่ากับอีกข้างขกมาด่า
พอล่ามันความรู้สึกพอล่ามันความรู้สึกพอล่ามันความรู้สึก